สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง ซี เอช ครับผมวันนี้พบกับผมหลังในเกม War Robots อีกเช่นเคยครับคลิปนี้ครับเราจะมาพูดถึงไททันครับผมนั่นก็คือ เจ้า MUROMETZ ครับ มีน้องๆเนี่ยขอมาครับผมให้ผมรีวิวเจ้า MUROMETZ หน่อยนะครับคลิปนี้ผมก็จัดให้ครับผมในช่วงขอมาจัดให้ครับเราจะมาพูดถึงเจ้า MUROMETZ กันแบบสุดๆหมดเปลือกกันไปเลยว่าดีไม่ดียังไงนะครับเจ้า MUROMETZ เนี่ย เปิดตัวมาได้ประมาณหนึ่งปีแล้วครับผมหนึ่งปีนิดๆครับเมื่อปีที่แล้วได้ทำการเปิดตัวเป็นทางการครับเจ้า MUROMETZ นั้นเป็นหุ่นไททันที่บอกได้เลยว่า สุดยอดอีกหนึ่งตัวครับเป็นไททันที่ตัวนี้เป็นตัว limited นะครับผมถ้าตัวจริงๆมันจะเป็นตัวเขียวๆนะครับเป็นไททันที่มีความสามารถนะครับเพิ่ม damage ด้วยนะครับ สามารถใช้ skill ในตัวเป็น อี เอ็ม พี ฮะแล้วอีกอีกแบบหนึ่งก็คือการกดให้เจ้า MUROMETZ นั้นบินได้ครับ พอบินขึ้นมาแล้วเนี่ย MUROMETZ จะทำการพลางตัวครับผมพร้อมกับยิงอาวุธในตัวออกไปครับ โอ้โหบอกได้เลยว่าเป็นหุ่นไททันที่ดีอีกหนึ่งตัวครับถึงแม้ว่าเส้นทางของ MUROMETZ นั้นจะค่อนข้างอาภัพครับอาภัพยังไงเมื่อตอนที่เปิดตัวใหม่ๆเนี่ย MUROMETZ เนี่ยมันสามารถนะครับ ที่จะบินอยู่บนอากาศได้ถึงแปดวินาทีนะครับผมและ cooldown ก็น้อยกว่านี้นะครับปัจจุบันมันได้โดน nerf ลงไปครับให้เหลือตอนบินแค่หกวินาทีครับและ cooldown ถึงยี่สิบสองวินาทีนะครับ ความเสียหายของอาวุธในตัวนั้น หนึ่งพันสามร้อย ครับระยะยิงน่ะห้าร้อยเมตรกันเลยนะทุกคนเออ เรียกได้ว่าแจ่มมากๆครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือไททัน MUROMETZ นั้นนะครับ ตอนนี้ผมอัพมาถึงแค่เลเวล สี่สิบห้า นะครับ มีเลือด สี่แสนสองหมื่น นะครับ แต่พอลาเล่นจริงๆเนี่ยเราติดโมดูลไปแล้วเนี่ยเลือดมันจะขึ้นถึง ห้าแสน เลยนะครับ บวกกับการที่เป็นตัว limited ครับ บวกเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ต่อไปครับ ความสามารถนั้นพูดถึงแล้วนะ ต่อไปเราจะมาดูปืนกันบ้างครับ ปืนของเจ้า MUROMETZ นั้นนะครับ บอกได้เลยว่าเล่นได้หลายอย่างมากๆนะครับ ตอนนี้ผมว่าปืนที่มีก็คือเป็นปืนของเจ้า เอ่อออหมิงมาใช้นะกัน เจ้าเกนแดมนะครับ เกนแดมนะครับ เอามานะครับ ใช้ก่อนนะ นี่ครับ สองกระบอก แล้วก็เป็นปืนแลนเทิร์นครับ แลนเทิร์น บอกได้เลยว่าปืนที่ใช้ดีมากๆสำหรับเจ้า MUROMETZ ก็คือปืนที่ยิงระยะค่อนข้างไกลนิดนึงครับ เพราะจะทำให้เจ้า MUROMETZ นั้นไม่ต้องไปเสี่ยงครับ เพราะปัจจุบันนี้ไททันนั้นบางครับนะครับ หลังจากโดน nerf โดนอะไรไปแล้วเนี่ย MUROMETZ นั้นสามารถนะครับ ยืนอยู่ได้นะทุกคน และมีเป็นข้อดีตรงที่ว่า MUROMETZ โดนลด tier ลงมาครับ ปกติ MUROMETZ จะเป็น tier สีทองนะทุกคน ตอนนี้เหลือแค่ tier สีม่วงหรือ tier สามนั่นเองครับ จึงทำให้การอัปเกรดนั้นค่อนข้างถูกครับ นี่ฮะ ค่อนข้างถูกนะ แต่ผมไม่มีเงินนั่นเองนะครับ เป็นการอัปเกรดค่อนข้างถูกเลยนะครับ เป็นหุ่นไททันที่ น่าใช้อีกหนึ่งตัวครับผมนะ พอได้ ปืนน่ะ เพื่อนๆก็เลือกปืนอะไรก็ใส่ได้หมดนะครับ นะ MUROMETZ นั้นมัน ใส่ได้หมดครับ ยกเว้นปืนที่เล่นระยะประชิดเกินไปนะครับ ปืนคู่บารมีของเจ้า MUROMETZ นั้นก็คือเจ้านี่ครับ เป็น บุรวากับเจ้าคิทเทนนะ เป็นปืนแบบนี้ครับ อันนี้เป็นตัว limited ครับทุกคน ตัวธรรมดาผมไม่มีตัวอย่างให้ดูครับนะ ก็คือเขียวๆนะครับ ต้นคลิปก็จะเห็นนะครับ เป็นตัวเขียวๆที่ยิงและโยนข้ามหัวนะครับ นั่นเป็นปืนที่ คู่บารมีของเจ้า MUROMETZ เลย แต่เผอิญว่าเจ้า ปัจจุบันนี้นะครับ ปืนชนิดนี้มันโหลดนานครับ สิบ วินาทีถึงจะยิงเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ แต่มันก็มีความแรงทุกคน อาจจะไม่ทันใจวัยรุ่นนะครับ แต่มันก็มีความแรงครับ ก็เลยปรับเปลี่ยนใช้ตามสถานการณ์นะ ได้หลายรูปแบบเลยครับปืนอ่ะ เพราะปัจจุบันนี้ปืนที่ยิงเร็วโหลดเร็วมันมีเยอะครับ โอเคฮะ แล้วก็มาดูเรื่องโมดูลครับ โมดูลนั้นผมติดให้เป็นเจ้าตัวนี้ครับ เพราะว่าเจ้า MUROMETZ นั้นมีข้อดีครับ คือโมดูลจู่โจมสองช่อง สากลสองช่องนะครับ ทำให้ช่องสากลนั้น สามารถรีด damage ออกมาได้ด้วยนะทุกคน นี่ครับ ขึ้นอยู่กับการปรับแต่งเลยครับ มันสามารถรีด damage ล้วนๆทั้งสี่ช่องได้นะทุกคนนี่ครับ พอมันติดได้นะครับ ติดตัว damage ได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว damage ไททัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นะอีกช่องหนึ่งก็เช่นเดียวกันครับถ้าเราไม่เน้นเลือดอยากได้แรงนะทุกคนสามารถติดได้ครับ นี่ฮะเห็นไหม มันติดโมดูล damage ได้ครับยาวๆกันเลยทีเดียว นะครับผมเองยังไม่เคยลองเล่นเลยนะแบบติด damage แบบรัวๆนะครับจึงแบบว่าอยากให้มี โล่บ้างอยากเอ้ยอยากให้มีเลือดเยอะๆหน่อยครับโอเคฮะต่อไปไปดูการเล่นของมันเลยครับผมนะผมจะเอาภาพสนุกๆของเจ้า MUROMETZ มาให้ชมครับผมไปดูกันเลยครับ เอาละครับผมเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของเจ้า MUROMETZ กันต่อเลยนะครับผมหลังจากที่โดน nerf เนี่ยแน่นอนมันต้องได้รับข้อเสียมาอยู่แล้วก็คือระยะเวลาต่างๆมันลดลงนะครับผมนะครับไม่ว่าจะเป็นการบินเลยการ cooldown ก็ต้องเพิ่มขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับ อย่างที่ผมบอกฮะมันลด tier ลงมาเหลือ tier สามทำให้อัปเกรดได้ถูกมากขึ้นนะครับประสิทธิภาพของเจ้าหุ่นนั้นบอกตรงๆว่าลดลงไปนิดหน่อยครับปัจจุบันนี้มีคนนำมาเล่นเยอะมากๆนะทุกคนเพราะว่ามีผลประโยชน์ครับการปล่อย อี เอ็ม พี นั้นจะโดนเป็นกลุ่มนะครับในระยะหนึ่งร้อยเมตร มันก็เลยทำให้เล่นสนุกนะครับผมสำหรับเจ้า MUROMETZ นั้นบอกได้เลยว่า เจอบ่อยมากๆครับโดยเฉพาะ MUROMETZ ติดปืน Lantern แล้วก็ Dazzler ครับ นะ Lantern กับ Dazzler เนี่ยบอกได้เลยเป็นอะไรที่ กวนใจมากๆฮะแต่ผมนั้นมี Dazzler ก็จริงแต่ยังไม่ได้อัปเกรดเลยนะก็เลยนำภาพการเล่นของปืนตัวนี้มาให้ดูครับ แล้วก็จะได้พูดครับส่วนข้อเสียหลักใหญ่ๆของเจ้า MUROMETZ เลยก็คือนั่นแหละครับหลังจากโดน nerf มาปุ๊บก็ cooldown นานนิดนึงครับ ไม่ควรเล่นระยะประชิดครับผม เพราะว่า MUROMETZ เองนั้น มีแต้มป้องกันที่ค่อนข้างต่ำนะครับผม นะมีแต้มป้องกันที่ค่อนข้างน้อยเวลาเล่นระยะประชิดนั้นปัจจุบันจะสู้หุ่นตัวอื่นๆไม่ไหวครับ เพราะฉะนั้น MUROMETZ ต้องยืนระยะไกลหรือระยะกลางนะครับอันนี้ผมเอาภาพที่เล่นแบบ มาเล่นประกอบให้เพื่อนได้รับชมนะครับผมไม่ได้เล่นไม่ได้ตัดแบบเทพแบบอะไรมานะครับ ให้ดูเป็นตัวอย่างครับนะจะได้เห็นค่าของเลือดนะครับลักษณะการเล่นแล้วก็ความทนทานของมันด้วยก็เลยนำภาพ MUROMETZ ในจังหวะที่ลุยมาเลยครับโดยมีน้องฟ้าเนี่ยเป็นคน support ครับดูซิว่ามันจะได้สักแค่ไหนนะและยืนระยะได้ประมาณไหนนะ เมื่อเราใช้แบบสมบุกสมบันนะครับ นะครับเพราะว่าปกติ MUROMETZ นั้นจะยืนอยู่ด้านหลังครับ อยู่ระยะสายไกลครับสายกลางอะไรประมาณนี้ แต่อันนี้ผมเอาแบบบูบูมาเลยครับนี่ฮะ มันก็ยังชิวได้นะทุกคน และปืนตัวนี้ครับที่ติดมาเป็นปืนของอหมิงเก่านั้น มันเป็นปืน tier สองครับ อัปเกรดถูกแต่บอกได้เลยว่า damage ค่อนข้างรุนแรงครับ นะใช้งานได้ครับ MUROMETZ เนี่ยติดปืนได้หลายรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นพวกบาซิลิสนะครับตระกูลปืนกล นะครับแต่ลูกซองนี่ ยังไม่เคยลองใช้นะทุกคน ว่าเป็นยังไงนะครับแล้วจะมาบอกกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะถ้าเกิด MUROMETZ ติดลูกซองแล้วเป็นยังไง นะครับ นี่ฮะ ยิงได้ลุยได้ครับทีมเราก็มันก็ขึ้นอยู่กับทีมด้วยนะทุกคน ถ้าเราโดนปล่อยให้ศัตรูนั้นบุกมากๆนะครับมาบี้เราในฐาน MUROMETZ เองก็ลำบากนะครับ ถ้าบุกมากไปแล้วไม่อยู่ในฐานศัตรู MUROMETZ เองก็แข็งไม่พอนะ อะไรประมาณนี้นี่ครับก็เห็นอยู่เลยว่าเป็นลักษณะนี้นะถ้าบูมากเกินไปก็จะแตกนะครับผม โอเคฮะก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆนะครับหรือเพื่อนๆที่ขอเข้ามานะเพราะวันนี้พูดถึง MUROMETZ อย่างเต็มที่ครับไม่ว่าด้านความสามารถการใช้ปืนการติดโมดูลนะครับ ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆเนาะเพื่อนๆปรับใช้เอาได้ตามใจชอบนะครับอันไหนผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยครับผมเกมนี้ก็น่าจะจบลงแล้วล่ะ นะครับเพราะตัดมาให้ดูแบบสั้นๆเนาะเป็นการประกอบคลิปเฉยๆนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวจบเกมนี้แล้วก็คงต้องลากันไปครับก็ขอให้เพื่อนเล่นเกมกันอย่างสนุกครับและผมจะทำคลิปเกี่ยวกับไททันตัวอื่นลงมาให้ดูด้วยนะ ต่อแบบต่อเนื่องครับ ก็ขอเข้ามาได้ครับในช่วงขอมาจัดให้ว่าอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนผมก็จะมาทำให้ครับผมตามใจ เอฟ ซี กันแบบสุดๆไปเลยครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนอ้ออย่าลืมครับผม ไปติดตามกันที่ TikTok ด้วยนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปครับ ไปก่อนแล้วครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ